ในส่วนเรื่องการเตรียมแผน
ครับ
pre-season เนี่ยมันก็ต้องเป็นอย่างน้อยตามหลัก Football มันก็ต้อง 8-9 สัปดาห์ก่อนการแข่งขันเราอย่างน้อยต้องให้ได้
อืม
8-9 สัปดาห์ก่อนที่จะมาวันที่ 12 กุมภาพันธ์ครับ
ไม่ใช่2 กุมภาโน่นกันยา
12โทษที 12 กันยา
เออกันยา ก็สรุปก็คือ2 เดือนนะพอจะที่จะโอเคสำหรับ
ครับ
แพร่ถูกป่ะ
ครับ
โอเค2 เดือนก็เท่าไหร่อ่ะสิงหากันยากรกฎาดิต้นกรกฎา
ครับ
ประมาณนั้นถ้าทางรัฐบาลโอเคนะ
ใช่ครับ แต่ต้อง ครับพี่สัปดาห์แล้วก็โปรแกรมอุ่นเครื่อง โปรแกรมวางแผนพวก
อืม
match fit อะไรต่างๆนะครับแล้วก็โปรแกรมที่เดินทางออกไป pre-season นอกสถานที่ นะครับที่เราเคยไปอยู่ประจำแล้วก็
อืม
ปฏิทินต่างๆที่สโมสรได้คุยไว้ก็เราก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าขอเซตโปรแกรมให้แน่นอนตอนนี้ตามปฏิทินนะครับ
ครับ โอเค เรื่องต่อมาเมื่อเตรียมทีมก็ต้องมีนักเตะนะครับผมถือใบรายชื่อเนี่ยโอ้ยนั่งอ่านอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับ สรุปแล้วแพร่เนี่ย คงไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะ จากเท่าที่รู้มาถูกต้องป่ะ หรือมีเปลี่ยนอะไรบ้างอย่างไร
ผมคุยกับผู้บริหารก็ยังมีนักเตะ ระดับ Thaileague ที่ติดต่อเราเข้ามาครับพี่เด
เออเพราะว่ามันเปลี่ยนได้อะตอนเนี้ย
แต่ว่าผม ยังไม่ confirm เพราะว่าตอนเนี้ย ผมบอกว่าอย่างนี้แล้วกันผมบอกว่า 90% อยู่กับผม
อ่า
ทั้งไทยและต่างชาตินะไม่ได้บอกว่าต่างชาติ
อ่า ชื่อเก่านะ
100% หรือว่าไทย 100% นะครับ
ในใบรายชื่อเก่านี่นะคือ90%นะ
90% ผมจะบอกว่า 95 ก็กลัวมันน้อยไปเอา 90%
อ่า <laughs> เออเออ
90% นี่อย่างน้อย 3-4 ตัวได้ไหมครับพี่
เออเออได้ได้
3-4 ตัวเข้าออกนะ
อ่า โอเค
ผมดูการรักษาตัวของนัก Football การให้ความร่วมมือช่วง เราหยุดโควิดในการ
อืม
เจรจา
ครับ
ลดเงินช่วยสโมสรถึงแม้เราลดเงินช่วยสโมสรแต่ต้องบอกลีกยุติแต่ว่าเงินเดือนมันก็ยังรันอยู่
อ๋อ
มันก็เหมือนเราต้องกลับมาทำงานใหม่อีกหนึ่งฤดูกาลเกือบ
อ่าถูกต้อง
10 เดือน 11 เดือนนะครับพี่เด
อ่า
แล้วช่วง 3-4 เดือนเนี่ยเรารับเงินโดยเราอยู่บ้านปกติ ผมว่าการที่ดูแลตัวเองไม่ให้เกิดปัญหาอะไรเป็นสิ่งสำคัญเพราะมันเกิดปัญหาอะไรเยอะแยะ
อ่า ครับ
เราก็ต้องดูว่าตัวผู้เล่นคนนั้นสำคัญกับทีมไหมถ้าไม่มีความสำคัญกับทีมสัญญาเขาก็จะหมดลงหลายๆคนที่สัญญาปีต่อปีที่จะไปหมดตุลาครับพี่
อืม อ่าอ่าเข้าใจ
คือถ้ามันมีปัญหามากๆเราก็อาจจะไม่ต่อก็ดึงสัญญาเขาไปครับเราต้องบอกให้เขาก่อนนะครับเพราะเราว่าเราไม่ต่อ อะไรประมาณนี้นะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว ทีนี้ทาง Thaileague ตัว Thaileague หรือตัวที่ โดนผลกระทบในการยกเลิกสัญญาหรือแม้แต่ตัวที่ดีๆที่ยังเหลือนะเพราะว่าตลาดมันเปิดใหม่
ครับติดต่อมาเพียบเลยพี่ช่วงนี้เขาก็อยากร่วมงานเขาอยากมาคือบางคนที่เขาเป็น
เออ
เอาง่ายๆอย่าง Thaileague หนึ่งเนี้ยเขายังไม่ได้รับโอกาสลงสนามอ่ะพี่
อ่า
เขาอยากจะเล่นมากกว่าส่วนมากอ่ะ
อ่าถูก
ต้องบอกว่าเป็น big name หลายๆคนนะเขาอยากจะเล่นเพราะว่า
อืม
ด้วยโครงสร้างของแพร่เนี่ยเราคุยกันทุกวันต่างชาติ
อืม
ที่เคยโด่งดังใน Thaileague หนึ่งเขาต้องการมาพิสูจน์ตัวเองเราให้พิสูจน์อยู่แล้ว
อ่า อ่าโอ
ให้พิสูจน์อ้ย่างคาร์ลอสอย่างอิซาก้าเราให้พิสูจน์
ครับ
เขาอาจจะมาพิสูจน์ ในงบประมาณที่เราจ่ายได้ แล้วก็
อืม
อย่างเมื่อวานนะครับที่เราลง เยาวชน ทั้ง 8 คนมา
ครับ
ก็เป็น academy เป็นนักเตะที่ academy ของเมืองทองท่าเรือเชียงรายสิงห์เชียงรายชลบุรีอย่างเงี้ยเขา
อืม
มีโอกาสน้อยในทีมเขาแต่พอเขามาอยู่ทีมเราเขาฉายแววอย่างนี้มันก็เป็นการสร้างอนาคตให้เขา พอเป็นการสร้างอนาคตความกระหายมันเกิด เราไม่ได้ว่าเราเป็นบันไดให้เขาไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นนะครับพี่
อืม ครับ
ถ้าเขารักแล้วก็มีความสุขที่อยู่กับเรา เราก็จะสร้างทีมระยะยาวในแบบนี้ เราไม่ได้ให้โอกาสแค่เยาวชนหรือว่าต่างชาติที่เคยโด่งดังไม่ว่าอดีตทีมชาติอายุจะ40เนี่ยเขามีประสบการณ์เขายังเล่นได้เขายังเป็นแบบอย่างที่ดีให้น้องได้เนี่ยเราให้โอกาส
อืม
ทัศนคติและเลือดนักสู้เป็นสิ่งสำคัญในช่วงผมทำทีมอ่ะพี่ผมพยายามให้ปัญหานักเตะที่มีปัญหา
อืม อืม
มารู้จักผมน้อยที่สุดเพราะผมไม่อยากมีปัญหาเวลาทำทีมผมเจอปัญหาทุกวันอยู่แล้วครับ
อืม ครับ นั่นก็คือเรื่องของอนาคตที่ต้องไปดูอีกว่าโอ้โหตลาดมันเริ่มกลับมาคึกคักแล้วก็น่าใช้ตัวที่ดีๆได้
ใช่ 90% คือโครงสร้างมันดีมากพี่
แต่
100% น่ะมันดีแต่ถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงผมมองว่าการเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องดีขึ้นแน่นอนเพราะเรามีตัวที่ดีมาเสริมครับ
เออ อืมอืม โอเค อันนี้เข้าใจได้นะครับเพราะว่า ตลาดมันเปิดอะนะโหใครๆก็อยากได้ตัวดีๆหรือว่าตัวที่ถูกๆและดีอ่ะ กลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ หลายๆคนอยากรับโอกาสอะครับพี่เขาขอแค่โอกาสอะครับ
อืม
เขาขอแค่โอกาสเขาอยากเล่นเขาบอกว่า
ครับ
เรื่องเงินบางทีมันเป็นสิ่งที่เขาหามาได้ทั้งชีวิตแต่ว่า เขามีรถเขามีบ้านเขามีทุกอย่างแต่เขาอยากพิสูจน์เขาอยากเล่นก็มันไม่ได้ว่าเล่นทุกนัดคือมีโอกาสได้โชว์เพราะว่า
เออ อืม
Thaileague 2ต้องบอกว่ามันเข้าระบบฟีฟ่า ระบบ Official ระบบ
อืม
Transfer Market ทุกอย่างมันไม่ต่างจาก Thaileague 1แค่ระดับลีกมันลดลงมาขั้นหนึ่งแค่นั้นนะครับพี่
อืม อืมอืม
ปีนี้มันเข้าระบบ การลงทะเบียนแบบ Transfer Market หมดเลยนะครับ
ครับ